หากพูดถึง Kawasaki pdk r1 นี่คือมอเตอร์ไซค์ระดับตำนาน Rare Item ที่สุดรุ่นหนึ่งของไทยในยุค สอง จังหวะครองเมืองครับ ความพิเศษของมันไม่ใช่แค่เป็นรถ production ทั่วไป แต่เป็นรถที่เกิดจากการร่วมมือกันระหว่าง Kawasaki และสำนักแต่ง pdk Product Development by Kawasaki เพื่อสร้างรถที่แรงที่สุดและเบาที่สุดในขณะนั้น ประวัติความเป็นมา เปิดตัวครั้งแรกในงานมอเตอร์โชว์ปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง คือคศ หนึ่งเก้าเก้าเก้า โดยไปพานนำเอาพื้นฐานของ Kawasaki Serpico เอส อี และ เค อาร์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ มาพัฒนาต่อยอด pdk Product Development by Kawasaki คือทีมวิศวกรและทีมแข่งที่ดูแลเรื่องการเพิ่มสมรรถนะให้รถ Kawasaki โดยเฉพาะ วัตถุประสงค์ ผลิตออกมาเพื่อตอบสนองกลุ่มลูกค้าที่ต้องการรถแข่งที่สามารถวิ่งบนถนนได้จริง Street Legal Race Bike โดยมีการเปลี่ยนวัสดุและปรับจูนเครื่องยนต์ใหม่หมดจากโรงงาน ข้อมูลทางเทคนิค เครื่องยนต์ สอง จังหวะ หนึ่ง ลูกสูบ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ซีซี ระซัดเครื่องยนต์พัฒนาจากรุ่น เอส อี ระบบจ่ายน้ำมัน คาร์บูเรเตอร์ Keihin พี ดับเบิลยู แอล ยี่สิบแปด มิลลิเมตร ระบบระบายความร้อน หม้อน้ำ Liquid Cool พละกำลังสูงสุด ประมาณ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง แรงม้า พี เอส ที่ หมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที มากกว่ารุ่นมาตรฐานที่มีประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า แรงม้า ระบบขับเคลื่อน เกียร์ หก สปีด โครงสร้าง ไฮไลท์คือ ซับเฟรมหลังและสวิงอาร์มที่เป็นอลูมิเนียมอลลอย เพื่อลดน้ำหนัก ท่อไอเสีย ท่อสูบจากซึกิจิ ซึกิจิ ที่ออกแบบมาเฉพาะรุ่น สมรรถนะ ความเร็วสูงสุด ตามสเปคและผลทดสอบในยุคนั้น สามารถทำได้ถึง สองร้อยถึงสองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามไมล์ติดรถ ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน ขึ้นชื่อว่ากินจุตามความแรง โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร ขึ้นอยู่กับความหนักของมือบิด หากบิดแช่ความเร็วสูงอาจต่ำกว่า สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ข้อดี น้ำหนักเบามาก มีการใช้อลูมิเนียมในหลายจุด ทำให้รถมีน้ำหนักเบากว่ารุ่นปกติถึง สิบห้า กิโลกรัม ส่งผลให้ power to weight ratio ดีเยี่ยม ความแรงระดับโรงงาน ไม่ต้องแต่งเพิ่ม เครื่องยนต์ถูกแยกพอร์ตและปรับจูนมาจาก pdk เรียบร้อยแล้ว มูลค่าสะสม ปัจจุบันเป็นรถ rare item ราคาพุ่งสูงมาก สภาพดีๆ หรือรถจดทะเบียนแท้ราคาอาจไปถึงหลักแสนหรือหลายแสนบาท ช่วงล่างและเบรก ปรับเซตมาเพื่อรองรับความเร็วสูง มีการติดตั้งกันสะบัดมาให้จากโรงงาน ข้อเสีย การดูแลรักษา เครื่องยนต์ถูกรีดเค้นสมรรถนะสูง ทำให้ชิ้นส่วนสึกหรอเร็วกว่ารถทั่วไป ต้องใช้ความเข้าใจในการจูนและดูแล อะไหล่หายาก อะไหล่ตัวถังเฉพาะรุ่น pdk เช่น แฟริงสีฟ้าอันเป็นเอกลักษณ์ ซับเฟรมอลูมิเนียม หายากและราคาสูงมาก ความร้อน เนื่องจากเครื่องยนต์แรงกว่าปกติ หากหม้อน้ำหรือระบบหล่อเย็นไม่สมบูรณ์ จะเกิดปัญหาความร้อนได้ง่าย ความสะดวกสบาย เบาะนั่งและท่านั่งเป็นแบบสปอร์ตจ๋า ไม่เหมาะกับการขับขี่ทางไกลแบบชิวๆ สรุป Kawasaki pdk r1 คือรถในฝันของวัยรุ่นยุค เก้าสิบ ที่ปัจจุบันกลายเป็นของสะสมราคาแพง ถ้าคุณได้ครอบครอง นั่นหมายความว่าคุณมีหนึ่งในประวัติศาสตร์ความเร็วที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของไทยครับ ในยุคนั้น pdk r1 คือคู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อที่สุดของ Honda N S R หนึ่งร้อยห้าสิบ S P รุ่น Pro Arm แต่ pdk r1 จะได้เปรียบเรื่องน้ำหนักที่เบากว่า และ feeling เครื่องยนต์ที่ดิบและกระชากมากกว่าครับ